โอ้ยลมหนาวลมหนาว ลมแรงนะฮะสวัสดีรอบเย็น คุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับ นะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะฮะอยู่ๆก็กลับมาหนาวอีกครั้งหนึ่งนะอุณหภูมิเมื่อเช้านี้ก็ยี่สิบองศานะ ก็มีลมพัดแรงตลอดทั้งวันเลยทีเดียวเนาะนะครับ โอ้โหมหกรรมดอกโมกนะฮะ สวยมากนะครับบานสะพรั่งกลง เกิดก็ส่งกลิ่นหอมตลบอบอวนไปทั่วนาเลยนะฮะคุณผู้ชม มีบุญไปไหนแล้วฮะ แมวมีบุญไปไหนแล้ว
ป้าดาบอกว่าหาย
มันหายไปนานนะ มันไม่คิดถึงที่นี่บ่มีบุญเนี่ยฮะ
ไม่กลับบ้านนึกว่าจะต้มมาม่ากินอยู่
ฮะ อ้าว
ขออาหารมาล่ะ
อยากกินแล้ววิ่งหนีทำไมล่ะ
ซื้อของอาหารให้มันและบ่นี่ยังไม่ได้ซื้อบ่ เดี๋ยวไปให้
เขามีอยู่แล้วเดี๋ยวก็มาเทให้ยังไม่ถึงเวลา
ใจ
กล้องเรามองเห็นดอกไม้ข้างหลังเลยอะ
ก่อนไปตรงนี้บอก นี่ก่อนน้องเสือแล้วมั้ง เอฟซีช่องแอนจะไม่ ริยะเมตไตโย โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ สาธุสาธุสาธุสุโขจำปาจงให้แผ่นดินปุกสี่พื้นบาดาล วันนี้นางรำทั้งเก้ามาเป็นตัวแทนมาเป็นสะพานบุญให้คุณ
มนรัตน์สุริยมณี
อมรรัตน์
สุริยะ
สุวสุริยมณีเนื่องจากได้บนกับองค์พ่อปู่ไว้ ให้ลูกชายสอบเข้าในตำรวจได้ วันนี้ก็สอบได้แล้วทำสำเร็จแล้ว ก็จะมาทำตามสัญญาที่ได้บนไว้ ขอให้องค์ปู่ปาริจิตนาคราช ปู่เวสสุวรรณคาร แม่ย่าโสระพีโสระดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่นี้จงรับรู้รับทราบ จงประทานพรให้ครอบครัวคุณแม่
อมรรัตน์
อมรรัตน์ให้มีแต่ความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืนอย่างสุขสุขคง ทั้งหน้าที่การงานการเงินก็ขอให้ลื่นไหล เรื่องสุขภาพก็ขอให้แข็งแรง ขอให้โชคดีโชคดีตลอดปีตลอดไป ขอให้องค์ปู่ประทานพรให้ครอบครัว คุณแม่
อมรรัตน์
อมรรัตน์ด้วยเถิด
สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ทวยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อบายบูซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็นสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มาโนละแม่นกราบกลมขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดน้องให้เพิ่นฮับหูสมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนอละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทานบุกดาหารเนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนาโนผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปู่เอ๋ยหมอลำสายทำปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ยอ้อสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นเต็งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอมนต์หวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้งมากผู้พร้อมดอกพำกันทานเอ่ย เจ้าเอ่ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลา คือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้ นั่นบอนสูงท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อยลูกหลานปู่สิลำลงขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้องมองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทานองค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตาเทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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 ละเพราะว่าท่อน นั่น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดงจำปานี ประทับดง จำปา นี โอ้ยนอชายเพราะเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองฉิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปูปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมายยี่สิบสามเวลาบอกเกินหกทุ่มเช้ามังหุ่มตุ้มกันน้องพี่สิบแปดมิย่อนี่หกหานั่นพ่อสอ โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นติดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอยากพ้นทุกโศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอชายฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามตามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเลื่อยเอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลีจากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้ายเออ
โอ้คนสูง
ไม่ยากก็เป็นเจ้าของงานอยู่ตรงกลางอ่ะ
เออไปก็สูงไง
อ่าอยู่นี่เออเอามา
หนึ่งสองสาม
ขอบคุณค่ะ ขอให้หน้าที่การงานการเงินนะคะเลื่อนไหลนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ก้าวหน้าไวๆได้ตำแหน่งสูงๆไวๆ
สาธุค่ะ
ลืมแล้วล่าล่าสุดประมาณร้อยแปดสิบสาม
น้ำมนต์บอกสูงแล้วร้อยแปดสิบสาม
ล่าสุดแต่ไม่รู้ว่า
สำหรับคลิปนี้ก็น้ำมนต์สูงร้อยแปดสิบสามนะครับผม
บอกคลิปนี้สวัสดีค่ะ ตั้งชื่อคลิปเลยคลิปนี้น้ำมนต์สูงร้อย